นะ ถ้าความกำหนัดยินดีพอใจในกามเกิดขึ้นกับพวกเราเนี่ยหมายถึงว่าถ้าพระหนุ่มหรือพระอะไรต่างๆนี่นะปกติพระหนุ่มจะมีความกำหนัดถูกไหม ยิ่งกินมากยิ่งไม่ต้องห่วงละมีแน่นอน เขาจะยิ่งกินมากนอนมากมีแน่นอน อย่าบอกว่าไม่มีเลย <laughs> มีแน่นอน ยิ่งตอนนี้สื่อเยอะแยะนี่โอ้ยมีแน่นอน วิธีปราบมันก็อย่าไม่กินข้าว ให้มันหิวซะมั่ง เข้าใจว่างดงดปราบมึงปราบกิเลสตัณหาไง งดมาก ให้มันอ่อนเพลียซะมั่งให้มันฟอกแต่ลม อยู่กับลมอย่างเดียวเออนั่นแหละมันจะคลายไปแล้ว เข้าใจว่าวิธีวิธีปราบมัน นี่เอ้ามึงมึงคึกมากเลยมึงคึกมากกูไม่ให้มึงกิน เข้าใจยัง เออลองที่มันเดินไม่ไหวมันจะมีคิดเรื่องนี้ไหม มันจะมีความกำหนัดมันเดินไม่ได้อ่ะ มันยังหายใจหึกอ่ะ แล้วจะไม่คิดเรื่องนี้มันคนมันจะตายมันจะคิดไหม คนมันจะตายอยู่ไม่มีคิดหรอกใช่ไหม ไม่มีทางคิดหรอก มันต้องเอาตัวรอดก่อนใช่ไหม เออมันคานอยู่มันไม่คิดเรื่องกำหนัดไม่มีทางหรอก นี่ไงสันดานมันเห็นไหมดัดสันดานมันเอ้ยมันคานอยู่งั้นแหละ เห็นไหมล่ะ ยังไงก็ไม่คิดเอาถูกไหม เราต้องเข้าใจดิ อาจารย์วิธีปราบง่ายทำบ้าล่ะ จะทำหรือเปล่าเห็นไหม ง่ายนิดเดียวไง โอ้ถ้าบำรุงมันก็ธรรมดาละคนน่ะ ถูกไหมล่ะ เออยกเว้นจะอยู่ในป่าลึกนุ่น <laughs> ไม่เห็นผู้คน <laughs> ถ้าเห็นผู้คนมันนั่นไงและอีกอย่างหนึ่งคืออย่ามอง เห็นไหมนี่หมายถึงว่า เออนักบวชนะ อย่ามองฝ่ายตรงข้าม ทอดสายตาต่ำเข้าไว้ มองเมื่อไหร่มันคิดมากสังขารปรุงแต่ง <laughs> อ่ะถูกไหมเข้าใจตรงนี้เนี่ยที่อาจารย์พูดอ่ะ สังขารปรุงแต่งมันไงก็ต้องคิด <laughs> เข้าใจป่ะเออยิ่งกินมากนี่อาจารย์ถึงเป็นห่วงพระใน ในชุมชนใน ในเมืองเยอะแยะโอ้โหของบริโภคเพียบ <laughs> เพียบเสร็จทุกราย กาหัวไว้เลย กาหัวไว้เลยเสร็จทุกราย อย่าหวังเลย พุทธเจ้าถึงให้อยู่ เรือนว่าง โคนต้นไม้ ป่าช้านี่ไง ตามถ้ำตามนี่เพราะอะไร เป็นสถานที่สัปปายะที่สุด เพราะพลังมันเยอะ แน่ทำไมพลังเยอะมันสัปปายะเพราะอะไรมัน มันที่เปลี่ยว มันไม่คิดเรื่องอื่นมันกลัวผี เข้าใจว่าตัวเนี้ย คนมันเสียวสันหลังอยู่มันจะคิดเรื่องอื่นไม่ได้นะ มันต้องพุทโธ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 ตัวมันสั่นอย่างเงี้ยเข้าใจยังเออหรือไม่ก็โอ้ยกูไม่ตายฟอกลมหลวงพ่อดีบอกฟอกลม ผีอะ เข้าใจไหมเดี๋ยวก็แจ้งเอง เพราะมันนอนไม่หลับ เพียรทั้งคืน ทำไมเพียรทั้งคืนกลัวผี เข้าใจว่าหลวงพ่อดีบอกถ้าหายใจอยู่ไม่ตายไว้ผีทำอะไรไม่ได้ มันหักคอกูไม่ได้ก็ฟอกลมกูก็ตายมันมึงอะ อ่าใช่ไหม ถ้าเชื่อหลวงปู่มั่นพุทโธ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  อ่ามันก็กลัวผีไม่กลัวแล้วใช่ไหม เออเพราะมันลืมผีไง เพราะมันอยู่กับพุทโธ อ่าใช่ป่ะ เออนี่แหละใช้หลักนี้จบ อืมไม่งั้นตายเลย ตายเลยนี่เราพุทธเจ้าถึงบอกว่าอยู่อยู่ที่เดิม นักบวชทั้งหลายอย่าอยู่ที่เดิม จาริกไปเรื่อย อย่าอยู่เกินเจ็ดวัน เกินเจ็ดวันมันเชื่องเดี๋ยวมันหลับ นักบวชเนี่ยอาจารย์นักบวชต่อไปจะอาจารย์จะสร้างพระอริยะ พาเดินป่าอย่างเดียวอยู่นี่เจ็ดวันอยู่โน่นเจ็ดวันอยู่โน่นเจ็ดวันไม่ให้เกินเจ็ดวัน ถ้าเกินเจ็ดวันมันเชื่อง มันชินกับสถานที่ พอนั่งปุ๊บ เอาดูดีๆนั่นนั่งปุ๊บหลับแล้วมันมันชินกับสถานที่แสดงว่าที่ตรงนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว เข้าใจว่า พาเขาทำที่นี่ นอนไม่หลับแน่ เออปล่อยให้อยู่คนเดียว ยังไงก็ ฟอกไปฟอกมาก็เออมันได้ที่ไง เข้าใจว่าล่ะตัวมันชาปุ๊บทีนี้กลัวตายแล้ว มันไม่ได้ตายเพราะผีมันจะตายเพราะ เพราะมันชาแล้วเข้าใจยังเออนั่นแหละเห็นทุกข์แล้วทีนี้ไม่กลัวผีแล้ว เพราะมันจะ มันกลัวตายกลัวตายกลัวหายใจไม่ออก เข้าใจยัง เออง่ายทีเดียวมันอยู่ทุกข์กับเนี่ยกับลมหายใจเนี่ย ง่ายทีเนี้ย กรรมส่งผลเมื่อไหร่โอทีนี้ต้องไปแล้วมึนชาไปทั้งตัวแล้วฟอกแล้วทีเนี้ยเออมันก็เลยลืมผีไง เข้าใจนะที่พูดอ่ะ เพราะธรรมะของเราคือเห็นทุกข์ก่อนใช่ไหม ฟอกปุ๊บหนักเลยทีนี้โอ้โหปวดแสบปวดร้อนไปหมดเลยนั่นแหละมันโอ้ยมันคิดเรื่องอื่นไม่ได้แล้ว เป็นภาพบังคับแล้ว ตาลืมไม่ขึ้นแล้วโอ้ยมึนชาไปทั้งตัวแล้ว เห็นไหม ผีก็เลยหายไป เนี่ยความกำหนัดก็หายไปแล้ว เข้าใจตรงนี้ไหมล่ะ เออเพราะอะไรมันจะตาย คนมันจะตายมันต้องเอาตัวรอดก่อน เอาถูกไหม นี่ไงเข้าทางของหลวงพ่อดีหมด นี่วิธีของมันง่าย คนจะตายยังไงก็อยู่สติโนมีสติเกิดขึ้น มันต้องหาทางออกเกิดขึ้น เนี่ยธรรมวิจยะวิริยะเกิดขึ้นสติเกิดขึ้นปัสสัทธิเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้นโพชฌงค์เจ็ดจบ เข้าอุเบกขาเออสักพักต่ออีกแล้วกลัวอีกแล้วเอาอีกแล้วหมุนหมุนวนทั้งคืนเลยทีเนี้ย เออดีไม่ดีตรัสรู้คืนนั่นเลยจบ ในหลักง่ายๆนี่ ทำให้มากเจริญมากถึงโพชฌงค์เจ็ดจบเลยจบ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  นี่หลักของอาจารย์ใช้แบบนี้ง่าย เพราะฉะนั้นฝรั่งมังค่าทำได้หมด เพราะมันกลัวไงเอาคนโลกฟอกลมมันพอมันกลัวตายมันก็ต้องไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยถูกไหม ไม่ต้องบอกมากหรอกอืมถ้ากลัวตายมึงทำไป ลมหายใจอย่างเดียวมันต้องคิดมากอยู่กับความว่างใช่ไหม สอนง่ายๆในสอนฝรั่ง เอาถูกไหม ฟอกลม เอาเข้าไว้ไว้เรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวมันทำตามมันก็เข้าทางแล้วทีนี้ มันบอกที่ไอ้ไอ้ฝรั่งชาวเกาหลีมาปุ๊บ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจัดการควบคุมเองหมด นี่มาฟอกอย่างนี้แหละฮะ เออ ผีพาฟอก <laughs> ง่ายไหมเทวดาพาฟอกเองเลยจบไหม เออง่ายนิดเดียวของเรานี่เรามีของเล่นเยอะ บอกเปิดสามโลกมีของเล่นเพียบ <laughs> เดี๋ยวก็สัตว์นรกมาเดี๋ยวก็เทวดามาจัดการเรียบร้อยหมด เออ <laughs> ของเล่นเราเยอะ โอ้เมื่อก่อนอาจารย์ทำงานของเดียวเลยนะ นอกนั้นมีแต่เทวดามาจัดการหมด นี่ขนาดนักเรียนสี่สิบห้าคนอาจารย์ไม่ต้องมีอะไรเลยเขามาจัดการของเขาเองหมดเลย <laughs> เออ
จัดการยังไงคะ
ฮะ
จัดการยังไงคะ
อ๋อก็มีหัวหน้าทีมหมดเลยเทวดามาจัดการหมดเลย
อ๋อหุ่นยนต์เหรอคะ
มีทั้งยมบาลมีทั้งโหเพียบเลย
หุ่นยนต์ใช่ไหมคะ
ฮะ
หุ่นยนต์ใช่ไหมคะ
คือมันเป็นมันเป็นกองทัพเองอะนะเข้าใจไหมล่ะ เออนักเรียนเยอะๆเนี่ยมัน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 ตั้งกฎกติกาของเขาเองเลยพอฟอกลมไปปุ๊บผมมาแล้วทีเนี้ย ก็แปลกได้มันรู้หมดเลย รู้หมดเลยใครทำอะไร ขนาด ใส่สร้อยใส่อะไรมันชากตึก เออตานี่แดงกลุ่มเลยนะเอาผู้คุมกฎเนี่ย เออหลบอยู่ที่ไหนมันลากมาเลย ลากคอมาเลย ไอ้นักเรียนมันก็กลัวสิใช่ป่ะ นั่งเนี่ย <laughs> เออ โหยประทับใจมากนะมันเดิน อืมแดดร้อนๆมันเดินตามอาจารย์เนี่ยโอ้ยนิ่งตึกเลย เออ เพราะผู้คุมกฎเพราะคนที่มานี่มีแต่จอมขมังเวททั้งนั้นไง เออที่ที่มาฝึกเนี่ยตามันใครไปหลบที่ไหนมัน ออกมา โอ้ตัวสั่นทั้งคานออกมาเลยอ่ะ มันจะกล้าหือที่ไหนเราคนที่เนี้ย นักเรียนอ่ะ เนี่ยเหมือนเอาเครื่องรางของขลังกองไว้ ใครไม่ถอดนี่เลย กระชาก อย่างเงี้ยโห นิ่งกริบหมดเลยอ่ะ อืมนี่เราโห ถ้านั่นจริงๆมัน มันจะเข้าสู่ระบบนี้หมดเลย ธรรมะของอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องทำอะไรมากข้างบนเขาจัดการหมด ซึ่งง่ายที่สุดไง เพราะตอนแรกนี่อาจารย์ไม่มีไม่มีลูกศิษย์ไม่มีลูกหาอะไรมากมาย เออเขาทำกันเองหมด ของอาจารย์นี่ ธรรมะจัดสรรปูทางปูทางปูทางไปหมดเลย อืมไม่มีไม่มีการวางแผน ไม่เหมือนที่อื่นนะของอาจารย์ไม่มีแผน ทุกอย่างเป็นเองโดยอัตโนมัติหมดเลย นี่เขาเรียกว่าธรรมะแบบง่ายๆ นี่ถ้าพวกเราน้อมอะไรไปทำเนี่ยปุ๊บจบเลย น้อมเอา น้อมไปน้อมธรรมะไปปุ๊บจบ พิสูจน์นะตรงนี้พิสูจน์ให้ได้นะ พวกเราอยากจะทำอะไรแต่ตั้งอธิษฐานให้ดี นึกถึงอาจารย์นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะทำอะไรนี่ สำเร็จ สำเร็จ แน่นอน แต่ต้องทำจริง อย่าเอาเรื่องไร้สาระมาอย่าเอาโลกิยะมานะ เออเอาสิ่งที่เราจะเกิดปัญญาสิ่งที่เราต้อง ต้องให้ได้ผลจริงๆที่ เกี่ยวกับธรรมะนี่ อธิษฐานจิตเข้าไป เอาว่าเราอยากทำเรื่องนี้ถวายพุทธเจ้าอะไรเงี้ย สำเร็จอยู่แล้ว นี่อาจารย์ขอพรพิเศษนะ สำเร็จสำเร็จ อืมพออาจารย์ต้องทำงานใหญ่ อาจารย์ต้องโปรดสามโลกอาจารย์ต้อง เขาเรียกว่าสร้างสันติภาพโลกอย่างยั่งยืน พระองค์ประทานพรหมดแล้วไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอาจารย์บอกอูสบายมาก สบายมากอาจารย์มอง ใครไม่ทำฉันทำคนเดียวก็ได้ อาจารย์มองเรื่องง่ายๆเลยนะ อาจารย์ไม่ได้หวั่นไหวอะไรเลยนะอาจารย์บอกง่ายๆเพราะพระองค์ประทานพรอาจารย์จบแล้ว จบเลย คิดดูตั้งแต่โน่นลูกไปเหอะทำอะไรก็สำเร็จจบไหม แล้วก็สำเร็จ